สวัสดีครับ วันนี้เราไปซื้อเจ้า Bruno มานะครับ โคโมรี่ ห้าสองศูนย์ เดี๋ยวเรามาดูว่าสภาพมันจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นต้องเอารถลงมาก่อนนะครับ วันนี้ก็ไปซื้อจากร้านจักรยานที่สายแปดนะครับ ก็ได้ล้อเสือหมอบล้อแบบงัดนะครับ ช่วงนี้ค่อนข้างหายาก ส่วนใหญ่จะเจอล้อที่มันเป็นล้อฮาร์ปมา ค่อนข้างจะเปลี่ยนลำบากนะครับ เพราะว่าต้องมาทากาวอะไรค่อนข้างยุ่งยาก เจอก็เลยตัดสินใจซื้อมาเลยล้องัด อ่า อันนี้ก็เอารถลงก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำการล้างทำความสะอาด นี่นะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่เราจะเอาไปซ่อม ก็ลงน้ำยา ก็เป็นสเต็ปทั่วไปนะครับ ที่ผมได้รถมา ผมจะต้องทำการล้างก่อนนะครับ เพื่อขจัดคราบฝุ่นคราบอะไรที่มันติดมากับรถ เอาออกให้หมดเลยนะครับครับ หลังจากที่ผมทำความสะอาดขั้นต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องดูนะครับว่ามีตรงไหนบ้าง อันนี้ก็เป็นล้อนะครับที่ผมซื้อมา เป็นล้อเสือหมอบแบบงัดนะครับ ยี่ห้อมาวิก นั้นผมก็เอามาทำการถอดชิ้นส่วนที่ผมไม่ต้องการออกนะครับ อ่า ถอดออกให้หมดเลยชิ้นไหนที่ผมจะต้องทำการดัดแปลงบ้าง บางอย่างก็ถ้ามันสภาพดีนะครับจะไม่ค่อยถอดออก แต่นี้เนื่องจากว่ามันแตก ก็เลยจำเป็นต้องถอดออกก่อนนะครับ อันนี้ก็เอาออกเลยนะครับ เปลี่ยนใหม่เลย เพราะมันเป็นเหล็ก ขามันเป็นอลูมิเนียมก็จริง แต่ใบมันเป็นเหล็กครับ อันนี้ก็ทำการขัดสีนะครับ ใช้น้ำยาขัดสีเช็ดคราบที่มันสกปรกนะครับ ติดมา ด้านนี้นะครับ หลังจากเราขัดแล้วมันก็จะใสอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนนี้เราก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆทำไป การประกอบรถ การแต่งรถคันหนึ่งนี้ ก็มีบ้างนะครับตามสภาพ อันนี้ก็จะทำการพันเอาผ้าพันแฮนด์ของเก่าออกนะครับ ที่มัน เปื่อยยุ่ยแล้วนะครับ นี่ก็ทำการเปลี่ยนจานนะครับ ใส่ไปจานของ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Shimano นะครับ เพื่อเพิ่มความแรงขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง ของ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย นะครับ ห้าสิบสอง สามสิบเก้า นี่นะครับ เกียร์ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เกียร์นะครับ ใช้ได้ปกติ โอเค เกียร์หน้าลงปกตินะครับ เดี๋ยวลองขึ้น โอเค ใช้ได้ครับ ก็เหลือแค่เปลี่ยนสายเบรกนะครับ รถคันนี้ก็ขี่ได้แล้ว อะไร อ่า เราก็จะทำการพันแฮนด์ใหม่นะครับ อันนี้ผม ใช้ หนัง หุ้มเบาะนะครับ เอามาตัดแล้วก็ เอามาดัดแปลงเป็นผ้าพันแฮนด์นะครับ
นะครับที่น่าเล่น นะครับ สภาพโดยรวมก็ยังโอเคอยู่นะครับ จุดเสียของคันนี้นะครับ น่าจะเป็นพวกระบบเบรกนะ เมื่อกี้เอาไปลองขับแล้วเบรกไม่ค่อยโอเค เกียร์เข้าได้ปกตินะครับ จานนี้เปลี่ยนเป็นของ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย นะครับ หางหลังตัวนี้แอนงอใช้ได้เลย ตอนนี้ปัญหาคือหลักอานติด หลักอาน ครับ เราก็ ซื้อมาในราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ก็เอามาทำการล้างขัด สติกเกอร์อย่างนี้ก็จะจางๆหน่อยเนื่องจาก น่าจะตากแดดนะครับ อืม ก็ต้องทำใจนะครับ รถมือสอง จักรยานมือสอง จากญี่ปุ่น ล้อก็ยังดีอยู่นะครับ ยางก็ยังพอใช้ได้อยู่ เราลองมาดูนะครับว่าเราทำอะไรกันไปบ้าง สายเบรกเราเปลี่ยนใหม่นะครับ จริงๆมันต้องมีปอก ปอกใส่นะครับ แต่ทีเนี้ย ของเก่ามันติดแล้วผมไม่มีปอกนะครับ เดี๋ยวค่อยหาใส่วันหลัง เปลี่ยนสายเบรกสองเส้นขึ้นสนิมนะครับ สายเกียร์คงเดิม เกียร์ใช้งานได้ปกตินะครับ เปลี่ยนจานใหม่ เป็นจานของ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยนะครับ ตัวนี้ เพิ่มความเบาขึ้นหน่อยนะ ตรงอื่นก็มี ถลอกบ้าง เฟรมมีบุบนิดหน่อยนะครับ เฟรมมีบุบนิดหน่อย หลัก อานตรงนี้ติดนะครับ เดี๋ยวต้องหาวิธีเอาออก แล้วก็ คอนี้ก็ติดนะครับ หมุนไม่ออก รถรุ่นนี้ส่วนใหญ่นะครับ ที่ได้มา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลักอานติด ไม่ติดนี่ถือว่าฟุกมาก เบาะขาดแล้วนะครับ เบาะเป็นของ Bruno เหมือนกันตรงรุ่น ผ้าพันแฮนด์นะครับ พันใหม่ ลองขี่แล้วโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับคันนี้ครับ โดยรวมก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ มีปัญหาติดอยู่สองอย่าง <laughs> คือหลักอานกับคอจุ่มนะครับที่ติด หมดเงินไปกับการแต่งคันนี้ก็อยู่ประมาณ สองร้อย บาทนะครับ ก็รวมแล้วประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย ก็โอเคนะครับ แลกมากับฟีลลิ่ง แต่ว่าเบาะนี้ต้องเอาขึ้นหน่อยเพราะว่ามัน มันติดไปหน่อยนะครับ มันสั้นไปหน่อย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับการไปซื้อรถ ญี่ปุ่นมือสองนะครับ เราก็เอามาบิว